เศรษฐาไหว้หลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำขอพรให้บ้านเมืองเจริญรุ่ง นายกรัฐมนตรีขึ้นวัดพระธาตุดอยคำถวายพวงมาลัยดอกมะลิ หนึ่งพัน พวงหลวงพ่อทันใจเพื่อความเป็นสิริมงคลขอพรให้บ้านเมืองเจริญรุ่งความเป็นอยู่ประชาชนดีขึ้นนักท่องเที่ยวไทยต่างชาติ แห่ขอถ่ายรูปคึกคัก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่ นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังเดินทางมาวัดพระธาตุดอยคำอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เข้ากราบสักการะถวายพวงมาลัยดอกมะลิจำนวน หนึ่งพัน พวงขอพรหลวงพ่อทันใจจำลองรุ่นรวยเงินล้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะเข้ากราบพระครูสุนทรเจติยรักษ์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยคำและถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมร่วมวงสนทนาธรรม โดยนายกกล่าวว่าเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมได้ปฏิบัติภารกิจตลอดทั้งวันที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตนมาดูเรื่องฝุ่นและ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นหลักรวมทั้งมาดูงานด้านคมนาคมทั้งจังหวัดโดยเฉพาะเรื่องการก่อสร้างรถไฟฟ้าที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้การจราจรดียิ่งขึ้นไม่ต้องใช้รถและมีฝุ่นรวมทั้งจะทำสนามบินให้ดีขึ้นและเมื่อช่วงเช้าก็ได้ไปร่วมงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวชาติพันธุ์ลาหู โดยได้พูดคุยและให้ความมั่นใจว่าบุตรหลานที่เกิดที่ประเทศไทยถ้าหากถ้าหากพิสูจน์ทราบได้ไม่ต้องไปเสีย เงินหรือจ่ายเงินก็จะสามารถเข้ารับสิทธิพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาการสาธารณสุขรัฐบาลได้ให้ความมั่นใจทั้งนี้ได้มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ดูแลเรื่องการบูรณาการทั้งการจราจรและการจัดระเบียบร้านค้าบริเวณวัดรวมทั้งเรื่องน้ำแต่คงต้องขอเวลาสักระยะหนึ่ง จากนั้นพระครูสุนทรเจติยรักษ์ให้ศีลให้พรก่อนมอบพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อทันใจรุ่นรวยเงินล้านหน้าตักห้านิ้วให้นายก ต่อมานายกเข้ากราบพระรอดอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนที่จะเดินมายังลานชมวิววัดพระธาตุดอยคำ เพื่อชมภูมิทัศน์โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศต่างเข้ามาขอถ่ายรูป นายกเปิดเผยว่าได้ขอพรขอให้บ้านเมืองเจริญรุ่งและขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อถามว่าวัดได้ขอความร่วมมืออะไรหรือไม่นายกกล่าวว่าทางทีม ที่มานำเสนอกับผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเรื่องทางขึ้นโฉนดน้ำบาดาลการจัดระเบียบร้านค้าที่จะมีการตกแต่งให้สวยงามขึ้นซึ่งผู้ว่ารับไปบูรณาการทั้งหมดก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ